ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับ วันนี้เราก็ มาดูคุณลุงพลนะครับ นี่มี FC มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับ ใส่เสื้อมาดิพีทนะฮะ นี่นะฮะ มีพี่มานาสตอรี่ถ่ายรูปให้นะครับ สาวสวยสองท่านนะฮะ มาจากที่ไหนกันครับ
กรุงเทพค่ะ
มาจากบุรีรัมย์แล้วก็กรุงเทพนะครับอ๋อ ขอบคุณนะครับมาเที่ยวกกอก
มา ไม่ได้แบบมันเหมือนแบบว่าบังเอิญ
เหรอนัดกันมาหรือเปล่าฮะ ไม่ได้นัดอีก อ๋อขอบคุณนะครับไปไหนกันต่อฮะ
ขอบคุณค่ะ กลับบ้านค่ะ
กลับบ้านที่กรุงเทพหรือบุรีรัมย์ฮะ
กลับบุรีรัมย์ก่อน
อ๋อโอเคนะครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ FC นะครับมา หาลุงพลนะครับมาขอถ่ายรูปนะครับ คุณลุงมีการสลักชื่อไว้ด้วยนะครับ เขียนว่าอย่างนอกครับบาทนี้
เพราะอยู่นะ
เป็นอักษรขอมหรือเปล่าครับ <laughs> อ๋อวันที่ก่อสร้างนะครับ17นะครับเป็นเลขไทยนะครับ มีการเซ็นชื่อไว้ด้วยหรือเปล่าครับลุงครับ
ไม่ได้เซ็นครับ
ไม่ได้เซ็นนะครับนี่17 17อะไรนะฮะเนี่ยนะฮะ63นะครับ เลข6ไทยนะครับ17ก็เลขไทยนะครับ
ให้เพื่อนเทียงกันเลยไอ้เบา
อ๋อ17แล้วก็ ทคนะครับโอ้ผมตั้งใจอ่านมากเลยลุง
ครับ
<laughs> 17 แล้วก็ทอธงอยู่บนคอควายนะครับถ้าไม่ตั้งใจอ่านจะอ่านไม่ออกนะครับแล้วก็63เป็นเลขไทยนะครับโอ้นี่นะครับ
จะสิฝากไปใส่
วันที่
โอ้คุณลุงสลักไว้แล้วนะครับ17ธันวาคม63นะครับเขียนย่อนะครับ
ใช่ครับใช่
พยายามมาอ่านตั้งนานนะ
ผมก็มองอยู่ มันเป็นกลม
นี่นะครับ
เอาไอ้รัตนาไปใส่แล้วเงียบเนี่ย
มีคนเขียนวันที่ในการที่
เปลี่ยนข่อยแล้วบ่จะไปแล้วบ่ รายงานตัวแม่
ทำฐานตรงนี้นะครับ 17 ทค 63
เดินตีนเปล่าครับเดินเท้าเปล่าเนาะ ขออภัยนะครับเดินเท้าเปล่าเนาะ
นี่ครับ
ดีใจที่เห็นนัดไปหาคุณตาเมื่อวานครับผม
นี่แหละที่ ว่าเมื่อกี้นี่นะครับที่ว่า
ก็ เห็นอยู่ใกล้ๆครับอยู่ท่าตุพนมนี่เอง
ตอบ ตอบอ่านนางมากอยู่จ้า
พอดีแอดเข้า 2 ทุ่ม
<laughs> เจ้าก็ได้เนาะ
นะครับเดินใหม่
ว่ามันจะไปแล้ว
ก็เลยไปนะไปทานอยู่นู่นอยู่บ้านแสวงอะไรสักอย่างเนี่ยไปทานแล้วก็ถ่ายบรรยากาศประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเนาะ ครั้งแรกก็ถ่ายคลิปแต่คลิปยังไม่ลง พอถ่ายคลิปก็ไลฟ์ชั่วโมง
นี่ก็เป็นการ จารึกวันที่นะครับ
ตั้งแต่ขึ้นมานาน
ลุงพลก็ได้สลักไว้แล้วตัวหนังสือสวยด้วยนะครับ เลข 17 เนี่ยฮะ
บ่ได้ จ้า
ก็ นะ
ให้เพิ่นควรเนาะครับความสุขของเพิ่น
มาให้ ให้กำลังใจเนาะ
แต่บ่ดราม่า
ใช่ฮะถามลูกศิษย์ถาม ช่อง ว่า เดินจากวัดพักที่ไหนคือทุกคนไม่รู้นะฮะ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหนคือหมายถึงว่า
ครับ
ถ้า2 ทุ่มเนี่ย
ซ้อมอยู่
อยู่ตรงบ้านไหนก็จะไปจำวัดที่นั่นนะฮะ
ครับ
ประมาณนั้นคือท่านจะเดินถึง2 ทุ่มเลย นะเดินถึง2 ทุ่ม ก็ใกล้จะถึงวัดแล้วแหละฮะ ท่านถึงวัด4 ทุ่มเมื่อคืนอ๋อถึงวัด4อ๋อเมื่อคืนเดิน4 ทุ่มเลยนะฮะ แต่ถามเมื่อวานผมก็ ถามทาง
นี่นะครับ
ตั้มนะคุณตั้มน้ำซิ่งนะฮะท่านก็บอกว่าก็น่าจะเดินประมาณ 4
บ่ บ่ไปบ่ไปสิเบิ่งสัมภเว
กัปตันดัมซิ่งไม่ใช่ตั้ม
แอดก็แบบ
สีอยู่ บ่ถูกใจทุกเรื่องคนอื่นอยู่จ้าน้องหนูครับ
ก็ไป เยี่ยมเนาะไปดูเนาะก็คือก็เลยไม่ได้บอกนะก็คือไปดู
<laughs> ความสุขของเพิ่นเนาะครับปล่อยไปโลด
คืออย่างน้อยคืออยู่ใกล้
อย่าเว้าให้เขา
นี่ก็
อ่ะ
โลด
มีการลงย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับให้เห็นชัดๆนะครับ
วัดสอง ก็เลยไปทัน ก็เลยกลับมานะครับก็
เลข 17 นะครับ
เดี๋ยวกำลังจะหาลงคลิปที่ถ่ายมาเมื่อวานนะ
แล้วก็หางเลข 17 นี่ต่อกับเลข
ครับ
6 เลยนะครับ
เดี๋ยว คุยกันท่าเด้อครับบ่าวนกไปเอา power bank มาชาร์จแบตก่อน
เป็นลายศิลปะนะครับ
ท่าอยู่นี่เด้อครับ
ก็ เหนื่อยฮะโอ้เดินพูดมาเราวิ่งมาขับรถแล้วก็วิ่งมาถ้าไป2 คนพอดี2 คนพอดี นะคนติดตามท่านเยอะมากนะแล้วก็ หลายคนก็ถามมาจากช่องอะไรครับอย่างนี้ คนติดตามท่านเยอะ ก็ เข้ามาดูเนาะ เราไลฟ์สดเมื่อวานเพราะว่าเข้าใจ ทำไม ช่อง YouTube ช่องไม่ไลฟ์สดต่อเนื่อง แบตเตอรี่เองฮะเพราะว่าวันหนึ่งก็เดินตั้งหลายรอบเนาะ การไลฟ์สดเนี่ยใช้พลังงานไฟเยอะมากนะแล้วก็โทรศัพท์ก็มีจำกัดนะครับทำให้คุณตั้มน้ำซิ่งเขาไลฟ์สดได้แบบประมาณ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง นะ
ลากลายเส้นชัดเจนขึ้นนะครับ เห็นชัดเลยนะครับ
ก็ประมาณนั้นนะครับ ไลฟ์สดแบบต่อเนื่องเลยนะฮะคือ ที่เขาหยุดไลฟ์คือเขาชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ ถามคุณต้อมคุณตั้มเมื่อวาน คุณคมพรเนาะ ก็ สวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับ สิ่งที่เมย์ให้แอดดวงตาของพ่อไหมนะครับ ก็ นะฮะ ครับครับตามนั้นแหละครับผม ตามนั้นนะ ดีใจนะครับก็ได้ไปแล้วนะ ก็ยุ่งยากแต่ก็ไปนะฮะเมื่อวานไป คุณนิตยาเพื่อนๆว่างๆก็ไปกัน
ขออนุญาตนะครับลุงพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงพลผม ถามลุงพลค้างเอาไว้เรื่องไอ้พญานาคกับเรื่องความฝัน ผมอยากรู้ว่าเล่าให้ฟัง
300ครับ
ได้ไหมครับ
ไม่ค่อยได้ฝันครับ
316 นะครับ
ไอ้เกี่ยวกับพญานาค
316 subscribe นะครับ
ครับไม่ค่อยได้ฝันครับ
โอ้ไม่ได้ฝัน
คนติดตาม25เอาคน
ไอ้ที่มาชื่อมาจากไหนครับ
ชมอยู่ 23นะครับตอนนี้ขอบคุณนะครับ
ชื่อ องค์ปาริจิต
ใครอยู่ช่องไหนก็ตามนะครับช่องมนา
เออปู่เขาบอกมา
อ๋อปู่ตั้งให้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ปู่ตั้งให้ เห็น มีคนบอกว่าที่แถวนี้เนี่ยมันเป็นที่มาแรงเจ้าที่แรงอะไรยังไง ผมเคยได้ยินมา
เคยได้ยินมาจากใคร
นะใส่หมวกขึ้นนะถ้าเขียนนะ
ได้ยิน แถวแถวเรานี่แหละครับ
ใครแถวๆเรา
วันนั้นเห็นไอ้
และนี่ก็คือ
ทีนี้เลยเนาะก็
สัมภาษณ์
ช็อตเด็ดของวันนี้นะครับในการจารึกชื่อนะครับ
คนเขาว่าแฟนคลับหลายคนสัมภาษณ์เห็นลุงก็ขึ้นมาอยู่
จารึกวันที่สร้าง สถานที่แห่งนี้นะครับ
เข้าไปฮะ
ตรงศาล
แดง
พระภูมิแห่งใหม่นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ
แต่ ถามว่าถ้าจะไปค้างแล้ว
ตรงแท่นประรำพิธี
ไลฟ์สดต่อเนี่ยไม่ไหว
ที่บวงสรวงไปนะนั่นเองนะครับ
เห็น คล้ายๆมีอะไรอาถรรพ์
ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับสวัสดีครับ
เพื่อหลายช่องเลยนะครับว่า ยิ่ง